สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน 2567 ตอนนี้เราก็อยู่ที่ นครปากเซนะครับกำลังเดินทางไปนะครับ เวลาก็ประมาณ 7 โมงเช้านะครับ เราจะไป เที่ยวชมตลาดตอนเช้านะครับของเมืองปากเซนะครับ ทางท่านหน้าผมด้านขวามือจะเป็น ทางขึ้นวัดภูสะเลานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง เลี้ยวด้านขวานะครับ เป็นภูสะเลานะครับ แล้วก็ตรงไปด้านหน้าก็จะเป็น สะพานมิตรภาพ ลาวญี่ปุ่นนะครับ ตรงด้านหน้านี้นะครับ 7 โมงเช้าแต่ว่าแดดก็ ค่อนข้างจะร้อนเหมือนกันนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง แดดก็จะจ้านิดนึง นี่ครับสะพานตรงนี้นะครับ สะพานมิตรภาพลาวญี่ปุ่นนะครับ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่เมืองปากเซนะครับ สะพานค่อนข้างจะสวยงามนะครับ บรรยากาศ ตอนเช้านะครับ ตอนเช้าๆก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ ด้านขวามือนะครับจะเห็นนะครับ ว่ามันจะเป็นทางให้เดินทางให้วิ่งได้นะครับ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ อันนี้เป็นฝรั่งนะครับ ฝรั่งมาออกกำลังกายตอนเช้านะครับ ปากเซเป็น เมืองใหญ่นะครับ ค่อนข้างเจริญนะครับเมืองค่อนข้างเจริญ เราก็จะมาเจอวงเวียนน้ำพุนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในตลาดนะ ไปจอดรถที่ในตัวตลาด ตลาดก็ไม่ค่อยมีที่จอด นี่เป็นตลาดใหญ่นะครับ ตลาดใหญ่ในตัวเมือง ปากเซนะครับ ตลาดเช้าครึกครื้นมากนะครับ นี่เป็นขนมนะครับ ผักผลไม้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตลาดใหญ่มากนะครับ ผักผลไม้เยอะมากเลย อันนี้ผักอีหยังครับนี่
กระโดด
อ๋อ มัดละเท่าไหร่ครับนี่
2,000 3 อัน
2,000 3 อัน 5 เอาสามอันครับ ผักกระโดน อันนี้ก็คือกันเนาะครับ
คือกันเลย ตัวนี้แซ่บ เป็นกระโดนน้ำ
เอานี่สาม เอานี่สามครับ
อ้าว ไปซื้อเด้อ นี่เด้อ
ครับ ผักกระโดนบ้านเฮานะครับ ส่วนนี้ก็เป็นผักนะครับ ผักหอม ผักสะระแหน่นะครับ ตลาดใหญ่ ผักบุ้ง นี่ก็จะเป็นกระเทียมนะครับ หอมแดง หอมหัวใหญ่ เดินดูตลาดกันต่อนะครับ นี่เป็นปลานะ อ๋อ โลเท่าไหร่ครับแม่
หาม ปลาเพียสองโต 450,000 หาม
อ๋อ
ใหม่ๆ นี่หาม ปลามาเอาหนึ่งนี่
ปลาตัวใหญ่ สบายดีน้องแคท อ้ายซื้อกันมาฝาก จ้ะ เออ น้องแคทนะครับ ตัวจริงน่ารักมากนะครับ อันนี้ส้มหยังนี่
ส้มหมู
เหลือแต่ส้มหมูมันบ่
โอ้ย ส้มงัวเขาบ่เฮ็ด
อ๋อ เพิ่น อ๋อ ส้มงัวมันบ่เฮ็ด เฮ็ดแต่ส้มหมู อ๋อ เหลือแค่นี้แม่นบ่ อ้ายเอาหมดนี่แหละ น้องแคทนะครับ ตัวจริงน่ารักมากนะครับ สาวงามเมืองปากเซนะครับ ก็เหลือเท่านี้นะครับ ปกติขายจักโมงน้องแคท ตี 5 ฮอดจักโมง หรือว่าแล้วแต่เฮาจะหมด
แม่นแล้ว
อ๋อ แล้วแต่จะหมด
แถม
จ้ะ จักบาทอะ เท่าไหร่ล่ะ
120,000
120,000 จ้า จ้ะ ขอบใจจ้ะ นะครับ น้องแคทสาวงามเมืองปากเซนะครับ เอาฝากช่องพี่หน่อย
ฝากช่องเหน่งนำเที่ยวนี่เด้อ
ขอบใจ ขอบใจ เดี๋ยวอ้ายไปถ่ายคลิปต่อก่อน ขอบใจเด้อสาวแคท จ้า นี่เป็นถั่วนะครับ เป็นผักนะครับ ผักบุ้ง อันนี้เป็นข้าวโพด นี่ก็เป็นไก่นะครับ ผักบุ้ง ผักบุ้งขายยังไงนะครับ ฮะ โลหนึ่งบ่ หรือเป็นมัด อ๋อ โลหนึ่ง 15,000 อ๋อ เอาโลหนึ่งครับ ก็เป็นผักนะครับฝั่ง ผักบุ้ง เดี๋ยวพาชมตลาดนะครับ เมื่อกี้เจอน้องแคทไปแล้วนะครับ ทักทายน้องไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นผักนะครับ ต้นหอมนะครับ บุ้ง อันนี้จะเป็น ปลา ตลาดนะครับ นี่ก็จะเป็น ไข่มดแดง แม่เป่งนะครับ ผักหวานนะครับ นี่เป็นเห็ดนะครับ อันนี้ปลาร้า
FC มาแล้ว
อันนี้เป็นขนมนะครับ
โอ้ยซาลาเปาก่อนงาม
อันนี้ขายยังไงครับ ก้อนละ12เอาสองก้อนนะครับ เอาสองอันครับ อันนี้ตัวเฮ็ดพร้อมกินนะครับเนาะ กินได้เลย อันนี้ครับเท่าไหร่นี่
อันนี้ 17
17 นะครับ ใหญ่ด้วย นี่เป็นหอมนะครับ ลูกชิ้นนะครับ
ขนมเนี่ยแซ่บๆเด้อเอาอย่างนี้มาตอกมาเต้บอสแซ่บๆ คือยังไง
ซื้อหลายแล้วครับ
เอาอย่างนี้
กินไม่ไหวเลยครับอันนี้เป็นขนมนะครับ
อันนี้มันแซ่บเลยปฏิปติ
ครับ นี่เป็นขนมจีนนะครับ นี่ก็เป็น ส้มหมูนะครับส้มหมู เป็นมะนาวหอมแดงกระเทียมครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าเกษตรนะครับที่ตลาด ที่ปากเซนะครับแต่ก็มีหลากหลายนะครับสินค้าก็มีหลากหลาย นี่ก็เป็นหอยเชอรี่นะครับ หน่อไม้ดอง ฝั่งนี้เป็นหน่อไม้สดนะครับหน่อไม้สดก็มีนะครับช่วงนี้ เดือนเมษายน นี่ก็เป็นผัก เป็นน้ำยะนางนะครับเห็ดหูหนู ประมาณนี้ หอมแดงกระเทียมพริก มันจะเป็น หนังควายนะครับหนังควายแห้ง น้องลานี่เป็นกิโลเท่าไหร่นี่ โล50,000อ๋อครับ เป็นหนังควายนะครับ กิโลละ50,000วนกลับนะครับ มันเป็นผักบุ้งตะไคร้ กระท้อนกล้วยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นอย่างที่บอกนะครับเป็นสินค้าเกษตรนะครับ นี่ผักหวาน ไข่มดแดงนะครับ ไข่เป็ด ผักกระโดนงามๆนะครับ นี่เป็นไก่สดนะครับ นี่เป็น ปลาส้มนะครับ เป็นปลาแห้งนะครับเป็นปลาแห้งปลาย่างนะครับ
นี่แหละตัวใจสวยแล้วตบเรื่อง
นี่ก็เป็นปลาส้มนะครับ ปลาส้มนะครับ นี่เป็นส้มเขียวหวานนะครับ ขนมจีนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนม นี่ก็เป็นขนมจีน นี่เป็นลูกตาล อันนี้เป็นขนมเส้นนะครับ เส้น นี่เป็นหน่อไม้นะครับ โอเค ปลาแห้ง อันนี้เป็นบรรยากาศภายในตลาดโดยรวมนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นตลาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ตลาดในตัวเมืองปากเซ ตลาดใหญ่มากนะครับ ตลาดค่อนข้างจะใหญ่นะครับ อย่างที่บอกไปนะว่าเมืองปากเซเป็นเมืองค่อนข้างใหญ่นะครับ ดังนั้นตลาดจึงค่อนข้างจะใหญ่มาก โอเคนะครับ